เจ็ดเจ็ด
สนับสนุนโดย ใหม่ Yanhee Vitamin Water น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อขวด
หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีอยู่กับ TNN ข่าวเช้านะครับครบหนึ่งเดือนสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งใหญ่นะครับในตุรกีแล้วก็ทางซีเรียในช่วงของวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะประชาชนชาวตุรกีเองเนี่ยนะครับก็ได้รวมตัวกันนะครับในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในนครอิสตันบูลนะครับเพื่อที่จะจุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิตที่มีกว่าประมาณ สี่หมื่นหกพัน รายครับ ประชาชนชาวตุรกีในนครอิสตันบูลได้จุดเทียนรอบการ์ดที่เขียนชื่อเมืองทั้ง สิบเอ็ด เมืองที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงโดยเนฟลุสตุกเซ ออสเซริกอาสาสมัครกู้ภัยวัย สามสิบสี่ ปีซึ่งอยู่ในทีมกู้ภัยช่วยเหลือผู้รอดชีวิตในจังหวัดกาซีอันเตปและฮาเตบอกว่า ความเศร้าโศกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จารึกในประวัติศาสตร์หลังจากวันที่ หก กุมภาพันธ์ชาวตุรกีจะไม่มีใครสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ดังนั้นทุกคนจึงมาที่นี่เพื่อเก็บความทรงจำให้คงอยู่และไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตมากกว่า สี่หมื่นหกพัน รายซึ่งชาวตุรกีต้องการแบ่งปันความเศร้าโศกร่วมกัน ส่วนเอเรนคานได้จุดเทียนไว้อาลัยพ่อแม่ของเขาซึ่งเสียชีวิตครับอยู่ในเมืองอันตาเกียด้วยความเศร้าโศกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับระบุว่าไม่มีอะไรที่เขาสามารถอธิบายหรือว่าบรรเทาความเจ็บปวดของเขาได้แต่การมารวมตัวจุดเทียนในครั้งนี้อย่างน้อยก็เป็นการเยียวยาบาดแผลของชาวตุรกีแล้วก็เป็นการบรรเทาความเจ็บปวดร่วมกันเพื่อเปลี่ยนแปลงความเศร้าโศกไปสู่อนาคตที่ดีกว่าซึ่งเทียนในที่นี้อุปมาเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากความมืดสู่แสงสว่างของประเทศนั่นเองนะครับ การสูญเสียครั้งใหญ่จริงๆนะครับบางคนเนี่ยนะฮะทั้งครอบครัวอาจจะเหลือรอดอยู่เพียงคนเดียวหรือว่าไม่เหลือเลยนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องนำมาเป็นบทเรียนหลังจากนี้เนี่ยนะครับซึ่งทางตุรกีเองเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันก็คือ มาตรฐานของการก่อสร้างอาคารครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติตรงนี้เนี่ยคือไปปรับแก้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นภัยธรรมชาตินะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราป้องกันได้ก็คือความแข็งแรงของโครงสร้างอาคารต่างๆเพื่อรองรับเหตุแผ่นดินไหวนะคล้ายๆกับทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเจอภัยพิบัติเรื่องของแผ่นดินไหวมาแต่ว่าความเสียหายเขาก็จะน้อยกว่านะครับเพราะเนื่องจากว่าตึกลาบ้านช่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานในการก่อสร้างป้องกันเหตุแผ่นดินไหวได้ดีนะฮะอย่างที่ทางตุรกีเนี่ยหลักๆเขาก็จะมีมาตรฐานบอกว่าการก่อสร้างตึกก่อนปี สองพัน เนี่ยบางทีก็จะมีปัญหาเรื่องของการที่จะ ป้องกันเหตุแผ่นดินไหวนะครับแต่ว่าพอหลัง สองพัน มาเนี่ยจริงๆก็มีวิธีการในการสร้างที่ดีแล้วนะฮะเพราะจริงๆมีมาอย่างยาวนานแล้วแหละแต่ว่าในตุรกีเนี่ยเขาปรับใช้จริงหลังปี สองพัน แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ยังลักลอบยังก่อสร้างแบบไม่ได้มาตรฐานเหมือนเดิมเนี่ยฮะพอเหตุการณ์มาเจอแบบนี้เนี่ยครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยครับโอ้สักประมาณที่พังเสียหายลงมาสักประมาณ สองแสน หลังได้นะฮะที่ทางตุรกีนั่นเอง
ก็มีการดำเนินคดีกับผู้รับเหมาก่อสร้างด้วยนะคะหลากหลายคดีแล้วก็จับกุมไปแล้วหลายคนเลยทีเดียวนะคะไม่ต่ำกว่า
ใช่ครับ ครับ
หนึ่งร้อยสิบเก้าคดีนะคะแล้วก็คงจะมีเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะว่ายังคงดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องกับเรื่องของการที่จะเข้าไปดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอย่างที่คุณหมูบอกไปนะคะเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขาออกมาเตือน
ครับ อืม ครับ
กันตั้งนานแล้วว่ามีอาคารก่อสร้างหลายแห่งเลยที่อันตรายนะคะแล้วก็ก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานที่จะรองรับเหตุแผ่นดินไหวนั่นเองเพราะว่า
อืม ครับ
ก็ทำให้หลายประเทศนะคะหันย้อนกลับมามองว่าประเทศใดบ้างนะคะและจุดไหนบ้างของประเทศนั้นๆที่
อืม
อยู่ตรงส่วนของใกล้กับรอยเลื่อนที่มีพลังนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดแผ่นดินไหวได้บ่อยนั่นเองนะคะ
ครับ
อืมอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยนะคะว่าเขาก็มีการก่อสร้างที่ถือว่าพร้อมที่จะ
อืม
แก้ จุดที่ วิ่งออกมาได้เร็ว
รองรับเหตุแผ่นดินไหวได้ดีนะฮะแล้วก็ตุรกีนี่ถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่อันตรายที่อาจจะเกิดแผ่นดินไหวเพราะว่าอยู่ตรงรอยเลื่อนพอดีพอดีนะครับก็อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับที่จะต้องเอ่อเข้ามาพัฒนานะฮะเรื่องของโครงสร้างนะครับรวมทั้งการเลือกตั้งของประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยเออร์โดวานนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะเพราะว่ายังคงในการที่จะเลือกตั้งในช่วงของเดือนพฤษภาคมด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับว่า ทางประชาชนเนี่ยยังคงไว้วางใจในการที่จะให้เข้ามาดำรงตำแหน่งหน้าที่หรือไม่เพราะว่าเนื่องจากว่ารอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานท้าทายนะครับสำหรับการเลือกตั้งของเออร์โดวานด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ จากตุรกีนะคะมาดูต่อที่อินเดียกรณีของไฟไหม้บ่อขยะกันบ้างนะคะจากเหตุการณ์นี้เนี่ยในเมืองโกชิที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ส่งผลกระทบนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะเมื่อมีไฟไหม้ขนาดใหญ่เกิดขึ้นเนี่ยตามมาด้วยเรื่องของค่าฝุ่นพิษนั่นเองนะคะก็มีคำยืนยันจากทางการนะคะว่าตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วนะคะแต่สิ่งที่ยังคงได้รับผลกระทบก็คือควันพิษที่ปกคลุมทั่วเมืองและส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ค่ะ เหตุการณ์ไฟไหม้บ่อฝังกลบขยะพรามปุรามในเมืองโกชิ รัฐเกรละ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดีย ภาพที่เห็นก็คือ เปลวไฟกลุ่มควันพวยพุ่งปกคลุมไปทั่วเมืองเลยนะคะ ท่ามกลางความพยายามของเจ้าที่ดับเพลิงที่เร่งดำเนินการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว จากการเปิดเผยของชาวท้องถิ่นคนหนึ่งชื่อจันทรา ระบุว่าหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้นำทั้งเฮลิคอปเตอร์ รถขุดดิน รวมถึงรถดับเพลิง เข้าไปปฏิบัติการดับไฟที่ลุกไหม้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าควันเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากบ่อขยะนานกว่าสี่วัน ส่งผลทำให้ประชาชนที่อยู่ละแวกนั้น เริ่มมีอาการหายใจไม่สะดวกจากไฟที่โหมไหม้กองขยะ เกิดควันพิษกระจายปกคลุมไปทั่วเมืองเลยนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายนาย เกิดอาการคลื่นไส้มึนงง และมีเจ้าหน้าที่อย่างน้อย ยี่สิบ นายที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจค่ะ ด้านพีราชีพรัฐมนตรีกฎหมายและอุตสาหกรรมของรัฐเกรละ เปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า เหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะแห่งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว ในขณะที่วีนาจอร์จรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประจำรัฐเกรละ ออกมาเตือนให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันอากาศเป็นพิษ โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวหอบหืด เด็กเล็กและสตรีที่ตั้งครรภ์ไม่ควรจะเข้าไปในสถานที่ที่ยังคงมีควันปกคลุม พร้อมสั่งให้โรงพยาบาลทุกแห่งในเมืองเตรียมความพร้อมในการรองรับผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจ ล่าสุดตำรวจเมืองโกชิอยู่ระหว่างเร่งสืบสวนหาสาเหตุว่าเหตุใดจึงเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ขึ้น ในขณะที่คณะกรรมการควบคุมมลพิษแห่งรัฐเกรละ ได้ออกเอกสารแจ้งปรับทางการท้องถิ่นเป็นเงินจำนวน สิบแปด ล้านรูปีหรือประมาณ เจ็ดล้านหกแสนบาท ในข้อหาล้มเหลวในการทำตามกฎการจัดการขยะค่ะ
มาดูสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศมาเลเซียกันบ้างนะครับหลายรัฐก็ได้รับผลกระทบนะฮะโดยเฉพาะที่ทางรัฐยะโฮเองเนี่ยนะครับก็ทำให้ประชาชนเองเนี่ยนะฮะก็มีความเสียหายนะครับอยู่เกือบๆอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น คนด้วยกันฮะสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในมาเลเซียจนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับมีผู้ประสบภัยแล้วมากกว่า ห้าหมื่นสามพัน คนและส่วนใหญ่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนไปอาศัยอยู่ในศูนย์บรรเทาทุกข์จากการสำรวจของทางการมาเลเซียพบว่ารัฐยะโฮเป็นหนึ่งในรัฐที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดในบรรดาหลายรัฐที่เผชิญกับเหตุน้ำท่วมในครั้งนี้โดยมีประชาชนกว่า ส สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ คนเกือบ ห้าหมื่น คนเลยนะฮะต้องอพยพออกจากบ้านเรือนเพื่อความปลอดภัย โดยคณะกรรมการบริหารจัดการภัยพิบัติของรัฐยะโฮระบุเพิ่มเติมครับว่าเมืองบาตูปาหัดเป็นเขตที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดในรัฐภาคใต้ของมาเลเซียโดยมีประชาชนกว่า สองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คนต้องไปพักอยู่ในศูนย์บรรเทาทุกข์ชั่วคราวซึ่งทางการได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาทุกข์กว่า สองร้อย แห่งครับเพื่อรองรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้ ขณะที่ประชาชนบางส่วนในเมืองบาตูปาหัดบอกว่าพวกเขามีความกังวลครับว่าระดับน้ำจะไม่ลดลงและปิดเส้นทางที่จะเข้าไปยังบ้านเรือนของพวกเขาส่วนชาวบ้านอีกหลายคนกังวลว่าข้าวของเครื่องใช้และทรัพย์สินมีค่าต่างๆก็จะได้รับความเสียหายชาวบ้านหลายคนพยายามใช้เรือยนต์ขนาดเล็กฝ่าน้ำท่วมเข้าไปถึงบ้านเรือนแต่ก็ไม่สามารถเข้าไปภายในตัวบ้านได้เนื่องจากระดับน้ำท่วมสูงถึงหลังคาสำหรับเมืองบาตูปาหัดถูกน้ำท่วมหลังมีฝนตกมาอย่างหนักในสัปดาห์ที่แล้วและดูเหมือนว่าสภาพอากาศก็จะเริ่มดีขึ้นเมื่อวานนี้เนื่องจากว่าเริ่มมีแสงแดดและอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ล่าสุดนะครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของมาเลเซียประกาศเตือนครับว่าจะมีฝนตกเพิ่มอีกในไม่กี่วันข้างหน้านี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในรัฐทางตอนใต้ของประเทศนะครับ
มาดูเรื่องของพลังงานกันบ้างนะคะ ตอนนี้พลังงานจากรัสเซียเนี่ยค่อนข้างจะราคาถูกนะคะ
ครับ
แล้วทางญี่ปุ่นเองก็หวนกลับมานำเข้าน้ำมันรัสเซียอีกครั้งค่ะ หลังจากที่หยุดไปนานกว่า แปด เดือนจากการดำเนินมาตรการคว่ำบาตรจากชาติยุโรปนั่นเองนะคะ ที่คว่ำบาตรรัสเซียในเรื่องของพลังงานว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันหรือว่าเรื่องของก๊าซนั่นเองนะคะสำหรับญี่ปุ่นเองมีการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียมากกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานโดยอ้างข้อมูลของกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นที่ระบุว่าในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศญี่ปุ่นรับน้ำมันดิบจากโครงการน้ำมันและก๊าซของสักคาลินสองในภูมิภาคตะวันออกไกลจากรัสเซียปริมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหก บาร์เรลผ่านการสั่งซื้อจากบริษัทไทโยออยล์ของญี่ปุ่นค่ะ จากการเปิดเผยของโฆษกบริษัทไทโยออยล์ระบุว่าน้ำมันดิบดังกล่าวนี้เป็นส่วนหนึ่งของปริมาณน้ำมันดิบที่เหลืออยู่ภายใต้สัญญาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถือเป็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นนำเข้าน้ำมันดิบรัสเซียนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตอนนี้ตัวเลขการนำเข้าอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาร์เรล อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา รัฐบาลญี่ปุ่นได้ดำเนินนโยบายร่วมกับชาติตะวันตกในการคว่ำบาตรรัสเซียด้วยการกำหนดเพดานราคาน้ำมันดิบจากรัสเซียซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามที่จะลดรายได้ของรัสเซียจากการขายน้ำมันที่นำโดยประเทศสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรที่ยาวนานของญี่ปุ่นและได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มประเทศ จี เจ็ด รวมถึงกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ อี ยู และออสเตรเลีย ญี่ปุ่นได้รับการยกเว้นนะคะว่าไม่ต้องจำกัดเพดานราคาน้ำมันดิบที่นำเข้าผ่านโครงการน้ำมันและก๊าซสักคาลินสองของรัสเซียเนื่องจากเกรงว่าจะทำให้ความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศตกอยู่ในความเสี่ยง ซึ่งนอกจากน้ำมันแล้วโครงการสักคาลินสองยังป้อนก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี แก่ญี่ปุ่นคิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละเก้าของตัวเลขการนำเข้า แอล เอ็น จี ทั้งหมดของญี่ปุ่นและคิดเป็นสัดส่วนร้อยละสามของอุปทานพลังงานค่ะ
มาดูอัตราเงินเฟ้อของทางเพื่อนบ้านของเราอย่างทางสปป.ลาวนะครับเงินเฟ้อของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับคล้ายๆกับเดือนมกราคมเลยนะฮะมากกว่าร้อยละสี่สิบถือว่าสูงมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ทางฝากฝั่งของทางเกาหลีใต้เนี่ยนะครับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยปรากฏว่าเงินชะลอตัวลงนะฮะตัวของเงินเฟ้อนี่ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องก็มีการคาดการณ์นะครับนักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์กันว่าจะช่วยให้ธนาคารกลางเกาหลีใต้สามารถขยายเวลาระงับการคุมเข้มนโยบายการเงินได้นะครับ มาดูที่ทางสปป.ลาวกันก่อนเลยนะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติของสปป.ลาว เปิดเผยว่าอัตราเงินเฟ้อในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พุ่งขึ้นแต่ระดับร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสองหก เมื่อไปเปรียบเทียบรายปีและพุ่งขึ้นจากระดับร้อยละ สี่สิบจุดสาม ในเดือนมกราคม รายละเอียดที่มีการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานสถิติแห่งชาติสปป.ลาวระบุเพิ่มเติมครับว่าราคาอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์พุ่งขึ้นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสามสาม ส่วนค่าเดินทางและการสื่อสารเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสี่สอง ขณะที่ค่ารักษาพยาบาลและค่ายาเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่ ครับ นอกจากนี้ค่าโรงแรมและร้านอาหารก็เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบหกจุดสองสาม ขณะที่ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสองหก ส่วนค่าเสื้อผ้าและรองเท้าเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองแปด ครับ โดยอัตราเงินเฟ้อของลาวเนี่ยมีทิศทางพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับ มาดูกันต่อที่ทางเกาหลีใต้กันบ้าง มีการเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ครับว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดอัตราเงินเฟ้อในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดแปด เมื่อไปเปรียบเทียบเป็นรายปีโดยเป็นการเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงจากเดือนมกราคมครับซึ่งอยู่ที่ระดับร้อยละ ห้าจุดสอง และต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ร้อยละ ห้า ซึ่งควบคุมได้ดี โดยธนาคารกลางเกาหลีใต้ได้พยายามต่อสู้กับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี หกสี่ แล้วก็ตรึงอัตราดอกเบี้ยในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยรีชางยองผู้ว่าการธนาคารกลางเกาหลีใต้ยืนยันครับว่าการตัดสินใจตรึงอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นการยุติวงจรการคุมเข้มนโยบายการเงินพร้อมกับมีการคาดการณ์นะครับว่าอัตราเงินเฟ้ออาจจะลดลงต่ำกว่าร้อยละห้าในเดือนมีนาคมและค่อยๆลดลงสู่ระดับร้อยละสามภายในสิ้นปีนี้ด้วยนะครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าติดตามทิศทางราคาทองราคาน้ำมันนะคะ รวมถึงเรื่องของการลงทุน
ครับ
ระหว่างไทยกับต่างประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ